ถึงห้องพักของเราแล้วค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ โรงแรมฮ่องกงดิสนีย์แลนด์โฮเทลค่ะ เป็นหนึ่งในโรงแรมที่อยู่ในฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ บรรยากาศก็หรูหราสวยงามน่ารักประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะในห้องนะคะก็จะมีสองเตียงใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นสองเตียง twin ค่ะ เตียงใหญ่มากๆเลยนะคะ เขาก็จะนอนได้ทั้งหมดผู้ใหญ่สองเด็กสองนะคะ เด็กก็อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีเข้าพักฟรีกับผู้ใหญ่ค่ะ บรรยากาศก็ออกแนวแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานค่ะ ทีวีนะคะ แล้วก็ที่วางกระเป๋าค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชากาแฟมินิบาร์นะคะ ในนี้ก็จะมีแก้วน่ารักมากเลยค่ะ แก้วเด็กนะคะ มีชากาแฟค่ะ safety box นะคะ แล้วก็ตู้เย็นค่ะ นี่นะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ ข้างในก็จะมีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็ชุดคลุมเนี่ยมีเป็นผู้ใหญ่สองเด็กสองนะคะ แล้วก็รองเท้าก็มีผู้ใหญ่สองเด็กสองเหมือนกันค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องพักที่นี่นะคะ ก็คือห้องน้ำค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยนี่ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เขาก็จะทำเป็นรูปเอ่อคนแคระทั้งเจ็ดนะคะ ก็มีทั้งหมดเจ็ดอย่างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีบอดี้โลชั่นค่ะ มีสบู่ก้อนให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดมือ ผ้าผืนเล็กนะคะ แล้วก็ผ้าผืนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงแรมฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ เราจะมาทานอาหารเช้าที่ห้องอาหาร enchantedgarden ค่ะ ห้องนี้นี่ก็คือแบบว่าอาหารจัดเต็มอร่อยมากค่ะ แล้วก็มี character ต่างๆ ออกมาถ่ายรูปกับเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะเขาบอกว่ามีเมนูใหม่ด้วยนะคะ มี waffle ball นะคะ มีทาร์ตไข่ เมนูอื่นๆนะคะ เขาก็น่าทานอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้จากริมสุดก่อนเลยนะ เป็น cold cut นะคะ เค้กต่างๆ ขนมปัง คอนเฟกค่ะ มีมิกกี้วาฟเฟิลพวกไข่ต่างๆนะคะ แพนเค้กน่ารักมากเลย เบคอนแฮม ตรงนี้เป็นโจ๊กค่ะ แล้วก็ติ่มซำตรงนี้นะคะก็เป็นผัดหมี่นะคะปอเปี๊ยะ Noodle Station อยู่ตรงนี้นะคะ เดินเดินตักอาหารอยู่นะคะ คุณกูฟี่มาที่โต๊ะค่ะ เลยต้องรีบวิ่งมาถ่ายรูปก่อนนะคะ น่ารักมากๆเลย มาชิม waffle ball กันค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ลายมิกกี้แบบนี้นะคะ มั่นใจเลยนะคะว่าในฮ่องกงเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวค่ะ อันนี้คือ original นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะนี่ อืมเหนียวเหนียวหนึบหนึบแบบนี้เลย นี่วึบ วาฟเฟิลฮ่องกงอันนี้แน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือเป็นลายมิกกี้นะคะ น่ารักมากหนึบหนึบเลยอ่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ชานมค่ะ waffle ball นะคะเขาจะมี original นะคะ มีชีสนะคะ แล้วก็corned beef ค่ะ โอเค thank you ว้าว อันนี้คือชีสนะคะ ไปชิมที่โต๊ะกันค่ะ แป้งดีนะคะ แล้วก็มีรสชีสด้วยข้างในประมาณนี้ ทาร์ตไข่ค่ะทุกคน มาร้อนๆเลยนะคะ นี่ก็เมนูใหม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องชิมเลยค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็หอมมากเลย ด้านในแบบนี้ เมนูที่นี่นะคะ ที่ลุงเด้งป้าไก่ชอบนะคะ ก็จะมีโซน noodle นะคะ แล้วก็โจ๊กก็อร่อยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะมิกกี้วาฟเฟิลนะคะ มาต้องมาทานนะคะ แพนเค้กตอนนี้ก็มีลายน่ารักน่ารักเยอะมากเลยค่ะ วันนี้มัวแต่ตื่นเต้นกับเมนูใหม่นะคะ เลยยังไม่ได้ทานอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าอยากดูลายอาหารเต็มๆนะคะป้าไก่ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะคะ ก่อนเข้าฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันนิดนึงละกันนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไทชี่นะคะ with Disney Master ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายกันนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ วิวสวยมากๆเลย ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางจากโรงแรมนะคะ เราก็จะไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กันค่ะทุกคน นี่ค่ะ วิธีการเดินทางก็ง่ายมากๆเลยค่ะ รถ shuttle bus มารับเราแล้วค่ะ รถนี้นะคะเขาจะวนนะคะสามโรงแรมของฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ แล้วก็จะไปส่งเราที่ ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ค่ะ นี่มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ พร้อมค่ะทุกคน บัตรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะเข้าไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กันค่ะ